ขี้โม้ไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมเป็นพวกชอบขี้โม้ เปิดมาเจอแต่รูป ไอ้อะไรนะตอนเด็กๆหลานขี่มอเตอร์ไซค์ เด็กๆนี่ผมชอบซื้อมอเตอร์ไซค์ซื้อรถซื้อนู่นซื้อนี่นี่ดูรูปงูเวลามันกินไก่โหดร้ายมากเลยนะเพื่อนผมเลยไม่ค่อยลงเนี่ย ผมเนี่ยต้องไปซื้ออะไรนะเขาเรียกว่าไอ้ไก่ที่มัน ห้อยอยู่ร้านข้าวมันไก่อะแบบม่องเสียชีวิตแล้วนะคือแต่ว่าคือเครื่องในเนี่ยยังอยู่ครบทั้งตัวอยู่อะไรเงี้ยแต่ว่าแบบเสียชีวิตแล้วเราก็ มันเรียกว่าไก่อะไรไม่รู้ แต่เดี๋ยวนี้มันกินไม่ไหวแล้วงูมันอายุ 14-15 ปีนะเพื่อนๆมันก็กินเนี่ยที่กินข้าวมันแต่ก่อน มันก็กินไม่ไหวละเพราะว่ามันงับเข้าไปไม่ไหวเพราะว่าไก่มันตัวเท่านี้ ไก่มันตัวอย่างนี้จริงๆนะเพื่อนใหญ่อย่างนี้เลยตัวมันอ้วนเงี้ยที่มันเป็นแบบว่าเขาเอาไว้ร้านข้าวมันไก่อะ ไม่สวยได้ไงแต่ก่อนซื้องูพวกนี้ตัวเป็นแสนนะครับตัวเป็นแสนนะครับผมใช้วิธีอะไรรู้ป่ะผมซื้อมอไซค์คันละล้านใช่ไหม แล้วผมเบื่อมอเตอร์ไซค์ผมก็เลยเอา มอเตอร์ไซค์เนี่ยขายในราคาเท่างูอู้ขายออกไวมากเลยผมเป็นคนเก่งมากนะครับสมมุติว่าอยู่ดีมันมีงูที่แบบ ทำไมเราถึงต้องเร่งซื้องูเร็วเราเห็นเขาโพสต์ตอนเช้าปุ๊บเนี่ยเราต้องตัดสินใจไม่เกิน5นาทีนะครับผม ว่าเอาเลย สมมติว่าเขาขายงู 200,000เนี่ยผมไม่มีตังค์นะ 200,000อะ แต่ผมอยากได้อะ ผมมั่นใจว่าผมทำได้เพราะอะไรรู้ป่ะก็คือโง่นะผมก็เอาวิธีว่า พี่ผมเอาเลยไม่เกินบ่ายผมไปเอางูเลยผมก็เลยเอารถคันละล้านหนึ่งเนี่ย ขายไปแค่ 250,000ขายไปแค่ 300,000อะไรเงี้ยเอาคนที่แบบไม่ต้องตัดสินใจ เอาไปเลยเพราะผมเบื่อรถแล้วผมก็เลยเอารถเนี่ยขายไปซื้องูราคา 200,000แทนครับซื้องูตอนนั้นงูทั้งหมดมัน เลี้ยงอยู่ทั้งหมดเนี่ย แค่ตัวใหญ่ที่ว่าราคาสูงเนี่ยเป็นหลายสิบตัวนะ แล้วก็ตัวเล็กๆอีกเนี่ยเป็นร้อยตัวนะครับ มันเป็นช่วงความสุขคุณไม่เข้าใจหรอกคนแบบเหลือตังค์เยอะนะมันเป็นงั้นนะ แต่ตัวที่น่าตัวที่คิดถึงสุดคือตัวนี้ ตัวนี้นะครับเป็นงูหลามที่เลี้ยงแต่ผมอายุม.1 แล้ว แก่มากเลี้ยงจนเป็นงูหลามที่ไม่มีเกล็ดแต่เพื่อนๆเขาไม่มีเกล็ดเลยนะทั้งตัวเนี่ยอายุเขาเยอะมากไม่มีเกล็ด ไม่มีเกล็ดเลย อ้าวนี่วิดีโอเว้ย ไม่มีเกล็ดทั้งตัวเลยอ่ะ คือเป็นงูหลามที่จริงๆเขาจะสีน้ำตาลสวยๆแต่ว่าไม่มีเกล็ดเลยผมรักมากตัวนี้แต่ว่าแบบม่องทิ้งไปแล้วนะครับ ม่องเท่งเพราะอะไรเพราะความผิดพลาดของผมผมแบบน้อยมากเลยอะตอนนั้นน่ะคือ รถอะไรมาส่งของคือประมาณว่า อากาศ มันเย็น อากาศมันเย็นเวลาช่วงแล้วแต่ว่าเขาแก่จริงๆหลามเนี่ยมันถึกมากนะเวลามันโดนอากาศเย็นมันไม่ค่อยเป็นไรหรอก อากาศมันเย็นมากแล้วอากาศช่วงนั้นแบบช่วงเนี้ยช่วงท้ายๆปีแบบเนี้ยนะครับเราจะต้องเปิดที่กก ที่ปล่อยลมร้อนเพื่อให้งูเขารู้สึกว่าเขาอยู่เป็นจุดอะไรเงี้ยแต่ตัวนั้นมันดันแบบอะไรของเขาไม่รู้อะไปอยู่ตรงมุมนึงแล้วแบบเป็นหวัดพอเป็นหวัดฟึดฟัดเนี่ยเราก็ต้องล้วงปากเอาเสลดเขาออกทุกวันล้วงแบบไม่ต้องห่วงเลยนะเพื่อนๆเพราะว่าเป็นงูที่ไม่เหลือฟันแล้วไม่เหลือฟันไม่เหลือเขี้ยวตรงหางไม่เหลืออะไรเลยอ่ะไม่เหลือแม้แต่เกล็ดอ่ะมันก็คือน่าจะใกล้ถึงชีวิตเขาอยู่แล้วแหละทำไมเขายังอยู่ได้เพราะว่าผมอ่ะเอาไก่แบบว่า ค่อยๆยัดเข้าไปในปากเขาอะไรเงี้ยมันเลยยังกลืนเข้าไปได้ ปกติงูเขาจะใช้ฟันของเขาอะเขี้ยวของเขาอะดึงเนื้อเข้าไปเงี้ยดึงเข้าไปเงี้ยดึงไก่เข้าไปเงี้ยดึงเข้าไปเงี้ยดึงเข้าไปเงี้ย ตอนนั้นมันก็ดึงตรงขาผมนั่นแหละเกือบถึงหำแล้วแต่ดีไม่ถึง เวลาว้ายจริงๆว้ายจนไม่ได้ทำอะไรเลย โอ้ยเปิดรูปเก่าแล้วเสียดาย ปิ้วๆผมเนี่ยผมแบบเก็บอย่างดีทุกอันเลยอะ แหม ไม่มีรูปพองจริง ขี้โม้ไปเยอะเลย ไหนดูดิดูได้ไหมตัวนี้ มีแต่ตัวนี้น่ารักมากเลยแต่ก่อนชอบมากเลยตัวเนี้ย มันกวนตีนมากเลยตัวเนี้ยแต่ก่อนชอบมากเลี้ยงเนี่ยนอนมันจะกระโดดหลับไม่ได้เลยแล้วมันโดดปุ้งปุ้งใส่หน้ามัน โดดปุ๊บปุ๊บเอ้ยเอ้ยเอ้ยมีหัวใจใส่ฟิลเตอร์ยุค10 ปีที่แล้วได้ด้วยเหรอเนี่ย แล้วมันก็กระโดดดุ้งดุ้งมาโดดมาใส่หน้า ปึ๊บเนี่ยน่ารักมากเลยอุ้ย ผมรำคาญมันมากไม่ใช่เลยหรอกผมเอามือปัดมันปลิวไปถึงติดหลังคานู่นเลยนะเพื่อนๆเวลาผมเอามือปัดมันนะ ปัดแม่งปลิวไปติดหลังคาเลย แล้วมันก็กระโดดจากหลังคาน่ะมาใส่หน้าผมเองผมก็คือไม่ต้องหลับไม่ต้องนอนมาเลย แล้วมันก็นึกว่ามันสะอาดนะครับมันเป็นโรคนะครับพอมันไอ้นี่เสร็จปุ๊บมันก็จะเดินมาแหกปากเราแล้วก็เลียเข้าไปในปากเราก็จะมันนึกว่ามันสะอาดบางทีมันก็เอาขี้มันนะครับผมมาแหกปากเรานอนนะครับแล้วก็เอาขี้มันนะครับยัดเข้ามาในปากเรานะครับผมก็ใช้วิธีไป ไปตัวมันจะกระเด็นไปเลยตัวมันกระเด็นจริงแต่ตัวมันยืดหยุ่นมาก FC ไม่ต้องเป็นห่วงมันเป็นห่วงผมเถอะ ตัวมันจะกระเด็นไปเลยอ่ะไปติดฝาผนังอ่ะ พอมันระหว่างมันกระเด็นอ่ะมันจะแบบว่า ปั๊บเกาะมันก็คงคิดมึงคิดว่ามึงทำอะไรกูได้เหรอแล้วมันก็กระโดดกลับหลังมาแล้วก็ มาแปะตรงหน้าผมโคตรรำคาญเลยนะเพื่อนผมเกลียดมันมากเลยนะแต่วันมันตายนี่ผมร้องไห้ ผมร้องไห้แบบ ร้องไห้แบบใจจะขาดตายไปกับมันนะครับผมแช่ตู้เย็นมันไว้อีกนะครับผมร้องไห้ใจจะขาด คิดถึงตอนมันกระโดดใส่นะครับผมย้อนได้นะครับผมจะไม่บ่นมันสักคำเลยนะครับ นี่ เทียนไม่ได้อุ้มนะครับรัดคอนะครับผมจะให้มันตายนะครับแต่ว่ามันไม่ตายแซวเล่น โอ้ยมันโดดใส่ปากน่ารำคาญมาก ส่วนอันนี้ชื่อหมีพี่หมีหมี ตอนนั้นเป็นไตระยะสุดท้ายนะครับก็ อยู่ด้วยกันระยะสุดท้าย เนี่ยเจ๊แกก็นั่งทุบมันนะแบบว่าให้มันไปไวขึ้นนะเจ๊แกก็แบบว่าหักคอมันนะถ้าจำไม่ผิดน่าจะหักคอให้มันไปไวขึ้นอะไรประมาณนั้นอ่ะ ผมก็นั่งเชียร์ไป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 ไวๆอะไรเงี้ย ร้องไห้ ไอหมีนี่อยู่มาเป็น10 ปีเนี่ยตรงคนเนี่ย นอนกอดถังน้ำเกลืออย่างเงี้ยครับผมเป็นคนให้น้ำเกลือเอง ตายคามือแล้วครับหมามันเป็นโรคไตปุ๊บทำอะไรไม่ได้หรอกครับ ทำใจอย่างเดียว เอาจริงหน้าผมแก่ขึ้นเยอะเนี่ยพอผมมานั่งดูหน้าตัวเองแบบนี้แล้วมาดูคลิปตอนไอ้บุชเบบี้มันกระโดดใส่หน้าผม ผมแก่ขึ้นว่ะเพื่อนๆ ดูดิ ผมแก่ขึ้นจริงๆนะ เนี่ยผมโยนมันแบบ ผมกระทืบมันนั่นอะคือผมจับมันแล้วก็เหวี่ยงมันแบบสุดชีวิตให้มันไปไกลๆนะครับเพราะว่ารำคาญมากเลยนะครับผม นี่ทำเขี่ยจมูกทำเสยผมนึกว่าแม่งหล่อแน่เลยจุ๊บสักทีจุ๊บ10 ปีที่แล้วนะครับ FC ไอ้เนี่ยมันชอบโดดมาเงี้ยครับผมน่ารำคาญมากเลยนะครับ ผมเลยจับมันไปทอดนะครับตอนนั้นน่าจะจำไม่ผิดหน้าทอดกรอบ จับมันทอดกรอบไป กินไปเลย ไอตัวนี้น่าสงสารสุดตัวนี้แต่ก่อนมันมาหาผมทุกวันเพราะว่าไม่มีใครเล่นกับมันเพราะมันเป็นหมาที่เหม็นเน่ามากแล้วตามันบอดครับ มันเป็นบีเกิลที่ตาบอดแล้วไม่มีใครเล่นกับมันมาทั้งหมดอ่ะมันอายุเป็น10 ปีอ่ะมีผมเนี่ยเล่นกับมันเนี่ยจนมันติดผมนะมันเรียกผมหน้าบ้านหน้าบ้าน ทุกวัน ทุกวันเลยเน็กเล่นกับมันทุกวันบีเกิลนะมันเล่นนะเพื่อนเล่นทุกวันเลยอ่ะ จนมันตายอ่ะผมแบบโอ้ย คิดถึงมัน